สวัสดีค่ะ เจริญธรรมค่ะ ดิฉันป้าอ้วนนะคะ เกิดเป็นคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ มันก็จะต้องเหมือนกับว่า อยู่กับคนหลายๆคน แล้วเราจะมีตัวไม่แคร์เนี่ยมันก็จะมีตัวอีโก้มากเกินไป มีตัวอัตตา คราวนี้ถ้าเราลดตัวเนี้ยความสุขก็จะอยู่กับเราป้าอ้วนใช้อีตัวเนี้ยอีตัวลดที่ตัวเองลดอัตตาทำตัวเล็กๆแล้วก็ไอตัวที่เราต้องแคร์คนอื่นสิว่าเออความรู้สึกของเขาเราอย่าไปทำให้เขาต้องแบบว่าอะไรอะมาเครียดเพราะเราทำไมเราเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายก็เบียดเบียนตัวเราเองอยู่แล้วเราจะไปทำให้คนรอบข้างมีปัญหาทำไมป้าอ้วนก็ขอฝากไปยังลูกหลานนะว่าอยู่ด้วยกันยังมีความสุขแล้วก็มีเมตตามีอภัยสำหรับป้าอ้วนเองก็ทำตัวเล็กๆแล้วก็ยอม <laughs> แล้วก็มีตัวเมตตาเป็นหลักใช้ธรรมะของพ่อครูนำชีวิตป้าอ้วนก็เบิดเบิดจะอยู่สักร้อยเดียวเท่านั้นขณะนี้นะชาตินี้นะดูแลสุขภาพทุกๆคนนะจ๊ะโอเคค่ะ